สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ ที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ อาร์ ฟอร์ด ปทุมอยู่นะคะ วันนี้อาก็ได้อยู่ที่ลานส่งมอบรถของศูนย์ Ford Auto Gallery ปทุมธานีค่ะ วันนี้จะพามาดูนะคะในรุ่น Ford Ranger ตัว xlt นะคะ คันนี้นะคะจะเป็นกระบะสี่ประตูค่ะ เป็นตัวยกสูงนะคะ ราคาขายของเขานะคะ เกียร์ธรรมดาจะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ เกียร์ออโต้นะคะจะอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทค่ะ ชุดแต่งรอบคันวันนี้นะคะ ที่อาจะพามาดูจะเป็นรุ่น xlt เกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้มีส่วนลดช่วยดาวให้ทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะ มาพร้อมกับตัวชุดแต่งเต็มคันแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราดูรายละเอียดชุดแต่งกันเลยดีกว่าว่าแต่งอะไรกับลูกค้าบ้าง เราไปรับชมกันเลยค่ะ มาเลยค่ะทุกๆคน เดี๋ยวจะพามาดูรายละเอียดชุดแต่งกันเลยดีกว่านะคะ ว่าส่วนลดแสนสองแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ เริ่มจากตัวทางด้านหน้าเลยนะคะ ทางด้านหน้าก็ได้แปลงหน้าให้เขาเป็นชุดหน้า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider นะคะ คันนี้ก็จะจัดเป็นสีดำเงาตัดสีบรอนซ์เงินรอบคันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดชุดแต่งกันใกล้ๆเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ กระจังหน้า ford Ford ค่ะ อันนี้ก็ได้ทำสีดำเงาตัดสีบรอนซ์เงินสีเดียวกับตัวรถให้กับลูกค้าไปนะคะ พร้อมกับไฟ แอล อี ดี ให้ทั้งหมด สาม จุดนะคะ ในส่วนทางด้านข้างนะคะ ตัวครอบไฟหน้าก็จะเป็นสีดำเงาเช่นกันนะคะ ทางด้านล่างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟตัว สี่ นะคะ ไฟตัวนี้จะเป็นไฟวิ่งกลางวันค่ะ ถัดลงมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของชุดไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกตัวนี้จะมาจากโรงงานเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ตัวชุด ครอบสีดำเงานะคะ ตัดกับสีบรอนซ์เงินมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดชุดแต่งในส่วนทางด้านข้างกันบ้างนะคะ ทางด้านข้างนะคะ ก็ได้ติดตั้งให้กับลูกค้าไปเป็นตัวซุ้มล้อที่มีขนาด หก นิ้วนะคะ เป็นสีดำเงาค่ะ มาพร้อมหมุดนะคะ ในส่วนของแม็กนะคะ แม็กคันนี้จะเป็นแม็กขอบ สิบหก นะคะ ของ Oasis ค่ะ ลายดอกไม้นะคะ มาพร้อมกับยาง อ่า ตัวนี้จะเป็น Hankook นะคะ เอ ที สอง ค่ะ ขนาดของยางจะอยู่ที่ สองหกห้า นะคะ ทับ เจ็ดศูนย์ อาร์ หนึ่งหก ค่ะ ลายแม็กลูกค้าสามารถที่จะเลือกลายได้นะคะ ว่าอยากได้ลายไหนแบบไหนก็สามารถที่จะระบุกับอาได้เลยค่ะ มาดูในส่วนทางด้านข้างกันต่อนะคะ คันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์คำว่า Ranger นะคะ สติกเกอร์นะคะอามีให้เลือกประมาณ สี่สิบ กว่าลายนะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็น อ่า Ranger พร้อมกับชื่อของตัวเองนะคะ อาก็จัดให้ค่ะ Ford Ranger รุ่น xlt ของเรานะคะ มีบันไดข้างที่มาจากโรงงานนะคะ บันไดข้างตัวนี้สามารถรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลค่ะ ที่อาติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวครอบแก้มโลโก้นะคะ ที่เป็นสีดำเงาค่ะ มาดูในส่วนของฟิล์มนะคะ คันนี้ก็ติดฟิล์มของ American Auto Film นะคะ บานหน้าจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คันนี้ใช้เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของคิ้วกันสาดค่ะ ติดให้ทั้งสี่บานเลยค่ะ มาดูในส่วนทางด้านหลังกันบ้างนะคะ Ford Ranger ของเรานะคะ รุ่น xlt นะคะ จะมีตัวไล่ฝ้าตรงกระจกหลังนะคะ พร้อมกับตัวไฟส่องอ่าตัวกระบะหลังนะคะ หรือจะเป็นไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวกระบะ liner นะคะ ของ Ford แท้ค่ะ ในส่วนที่อยู่ท้ายกระบะนี้นะคะ จะเป็นตัวแผงกันชนทางด้านหน้านะคะ ตัวเดิมที่อาถอดคืนลูกค้าไปค่ะ ในส่วนทางด้านท้ายนะคะ ที่อาติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ ชุดครอบไฟท้ายค่ะ ที่เป็นสีดำเงานะคะ มาพร้อมกับตัวเบ้ามือจับนะคะ ที่เป็นสีดำเงาค่ะ เบ้ามือจับตัวนี้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นแบบปลายดาบมาก็จัดให้ได้นะคะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ทางด้านหลังนะคะ ฝาท้ายนิดนึงค่ะ พร้อมกับชื่อของลูกค้านะคะ Ford Ranger รุ่น xlt ของเรานะคะ จะมีชุดกันชนหลังที่มาจากโรงงานนะคะ จะเป็นสีดำเงาค่ะ นี่นะคะ มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ทางด้านหลังนะคะ ให้ทั้งหมด สี่ จุดค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ทุกๆคนเห็นรายละเอียดชุดแต่งรอบคันกันไปแล้ว โดนใจกันบ้างไหมคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถที่จะโทรมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง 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 เก้า สอง สี่ สี่ นะคะ หรือถ้าไม่สะดวกที่จะโทรนะคะ ก็สามารถที่จะยิงบาร์โค้ด add ไลน์อาได้นะคะ ตรงหน้าจอฝั่งทางด้านซ้าย ตัวนี้นะคะจะเป็น คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัวของอาค่ะ แอดมาสอบถามรายละเอียดกับอาเพิ่มเติมได้เลยอาจัดหนักจัดเต็มนะคะ แต่งเต็มให้ตามคลิปนะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะ จะมีอยู่ถึงแค่วันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้นะคะ รีบจัดด่วนๆเลยค่ะ วันนี้อาก็ขออนุญาตจบคลิปรีวิว Ford Ranger xlt สีบรอนซ์เงินของอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าโดนใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้อาด้วยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ